ร่มไม่มีแล้ว
ร่มหน้าบ้าน
นั่นดิ
จ้ามันตีกลองเหรอลูก
ติ่งติ่ง นั่น
โอ้ย ขี้เดียดมือคนเด้ ดูนะ ตีกลองเหมือนกับป้าเลยว่ะ
ลูกป้าเนาะ ลูกป้า จะเป็นนักดนตรีมั้งนี่
ตีกลองเอ้าดูนิ้วดูนิ้ว อืดลงมาที่หน้าบ้านอ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ เออ
โอ้โห
เป็นเบิดเลย
ตีกลองเหรอลูก อะไร ตีกลองที่ไหนดูสิ นี่แม่ดูแม่ดูสิ ตีกลองตรงนี้สิ โอ้
โอ้โตรัว
เอา
เอา
ปากตีแล้วทีนี้เอา
เอา
ไม่ใช่อย่างนั้นนี่จะทำให้ดู ไม่รู้เรื่อง ตีแบบนี้ นี่ ปาก <laughs> ปากแบะ มั่วแล้ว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 
เล่นเปล่า ไม่เล่นแล้วมั้งอะเบื่อแล้วมั้งน่ะ เบื่อแล้ว